สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มีลูกค้าทางไกลนะครับ จากอำเภอสังขบุรีนะครับ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับผม อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้โทรมาสั่งซื้อนะครับ เเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้านะครับ แซด ที หนึ่งร้อยสิบเอ้ย แซด ที หนึ่งร้อยนะครับ แซด ที หนึ่งร้อยนะครับผม แล้วก็หางสยามคูโบต้า NcPlusX นะครับนี่ครับชุดนี้ แล้วก็มีนี่ครับชุดล้อนะครับ ยางหน้าแท้นะครับดันลอปเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับผมลูกค้าสั่งสองคู่เลยนะครับพร้อมกระทะยางในนะครับ กระทะเป็นของตาปืนใหญ่นะครับตัวนี้ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกยางแท้นะครับยางหน้าแท้แล้วก็สั่งล้อหลังไปด้วยนะครับนี่ครับชุดล้อหลัง แล้วก็มีเพลานะครับนี่เพลา แบบตันเม็ด เม็ดยี่สิบนะครับแล้วก็คาดนะครับคาด คาดคอลากด้วยนะครับมีชุดโครงผานด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยว ให้ทางช่างนะครับรีวิวเอ่ยทดลองเครื่องนะครับ แซด ที นะครับเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็หางสยามคูโบต้า NcPlusX นะครับ เครื่องรับประกันสามปีนะครับรับประกันสามปีหางก็รับประกันสามปีนะครับ เราก็จะทดลองที่หน้าร้านแล้วนะครับ นะครับช่างคนเดิม ลองได้ประมาณนี้นะครับ ครับเสียงนิ่มนะครับ ฟังเสียงนิดนึง นะครับ แซด พี ร้อยพัดนะครับ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ด้วยนะครับ รับประกันสามปีนะครับผม ประกันสามปี หางก็ เอ็น ซี ครับก็รับประกันสามปีนะครับ นะครับลูกค้าสั่งชุด ล้อยางหน้าแท้นะครับ ดันลอปเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก พร้อมกระทะยางในนะครับสองคู่นะครับแล้วก็มียางหลังหนึ่ง คู่นะครับ เพลานะครับ แบบตันเมตรร้อยยี่สิบ คาด คอลาก แล้วก็มีโครงผานด้วยนะครับโครงผานกำลังประกอบนะครับตัวนี้ นะครับ ผานจาน ราคาชุดนี้ก็ตกประมาณแสนกว่าบาทนะครับผม แสนกว่านะครับ ครับหน้าร้าน สยามคูโบต้าครับ ร้านเรา ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้านะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้เตรียมจัดส่งขึ้นรถส่งลูกค้านะครับ อ่าอำเภอสังขะจังหวัดสังขบุรีจังหวัดเอ่อ กาญจนบุรีนะครับผม ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามทาง Facebook กงจักรการเกษตรแล้วก็ YouTube กงจักรการเกษตรด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ